วิธีการ เพิ่มโฆษณาหรือแทรกโฆษณาเข้าไประหว่างคลิปของ YouTube เขาทำกันอย่างไร มาดูกันเลยครับ ขั้นต้นเลยเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Youtube อ่า YouTube นะครับ .com ก่อน พอเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ ให้ดูที่ขวามือนะครับ ตรงเนี้ยก็ให้เราล็อกอินด้วย Gmail ให้เรียบร้อยนะครับอ่าผมข้ามขั้นตอนนี้นะ ทุกคนก็ล็อกอินด้วย Gmail นะครับ พอล็อกอินด้วย Gmail เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ให้เราคลิกที่ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Youtube Studio พอไปที่ Youtube Studio เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ Youtube Studio แล้วนะครับ ก็เลื่อนมาทางซ้ายก็มาดูซิครับว่า ว่าฝั่งเนี้ยเราจะเพิ่มโฆษณาหรือแทรกโฆษณาให้กับ คลิปของเราอย่างไร ขั้นต้นเนี่ยก็ให้เราเข้าที่วิดีโอที่เราต้องการจะแทรกก่อนนะครับอ่า อันนี้ กฎเกณฑ์ของของ YouTube เนี่ยเขาก็จะบอกไว้ประมาณว่า ถ้าวิดีโอยาวไม่ถึง สิบ นาทีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแทรกไม่ได้ เก้า นาทีครับ อย่างเงี้ยยี่สิบสอง นาที อย่างเงี้ยยี่สิบสอง นาทีแทรกได้อย่างเงี้ยครับ สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยแทรกได้ เก้า นาที แปด นาทีอย่างเงี้ยไม่ได้อ่าผมก็ขอเอาอันนี้แล้วกันเนาะดอกเบี้ยผิดนัดชำระบ้านนะครับ ก็ กดที่รายละเอียด อ่าพอกดที่รายละเอียดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่าก็ให้มาดูซ้ายมือก็กดไปที่สร้างรายได้ นะครับกดไปที่สร้างรายได้ด้านซ้ายมือเข้าคลิปให้เรียบร้อยเนาะ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการสร้างรายได้ของคลิปเราแล้วนะครับ ซึ่ง default ของมันเนี่ยมันก็จะเป็นวิดีโอก่อนวิดีโออะครับก็คือเป็นโฆษณาก่อนวิดีโอ นะครับอันนี้จะเป็นแต่ตรงนี้จะไม่มี ระหว่างวิดีโอมันจะไม่มีนะครับ ก็ให้เราติ๊กตรงไปว่าระหว่างวิดีโอเข้าไป นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้เข้าไป เพื่อที่เราจะแทรกโฆษณาเข้าไประหว่างคลิปนั่นเอง นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็ให้เลือกดูตรงนี้ครับว่าจัดวางด้วยตัวเอง ภาษาอังกฤษว่าไงก็แปลเอาแล้วกันเนาะจริงๆผมเป็นภาษาอังกฤษแหละ แต่พอดีทำภาษาไทยแล้วรู้สึกเหมือนคนดูจะดูเยอะกว่า ก็เลยขอเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับอ้าวก็จัดวางด้วยตัวเองกดตรงนี้เลยครับ จัดวางด้วยตัวเอง พอกดเสร็จเห็นไหมครับ มันจะเข้าสู่หน้าจอของคลิปของเราแล้วเห็นไหมครับ ของคลิปของผมเนี่ยมันก็ก็จะปรากฏอยู่ว่ามีโฆษณาอะไรยังไงบ้าง นะครับ ก็มาดูกันเห็นไหมครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิป สมมุติว่าผมว่าต้องการจะเพิ่มโฆษณาในช่วง ช่วงนี้แต่เราดูหน่อยเนาะว่ามันยังไงอ่ะส่วนมากคนเขาจะใส่กันตรงช่วงไฮไลท์พอดีครับสมมติตรงนี้ครับ
ยี่สิบแปด สตางค์
อย่างเงี้ยครับเขาจะใส่กันตรงไฮไลท์พอดีอ่ะสมมติผู้สมผมผมสมมุติแล้วกันเนาะว่ามันตรงไฮไลท์พอดีแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ไฮไลท์พอดีแล้วเราไปแทรกโฆษณาเนี่ย คนดูอาจจะเบื่อแล้วออกจากคลิปเราไปเลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ วิธีใส่ยังไงก็ กดบวกตรงนี้ครับ ช่วงพักโฆษณา นะครับ น่าจะภาษาอังกฤษน่าจะ ad break ประมาณนี้ครับ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ไหมครับ มันก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาตรงนี้ระหว่าง นาทีที่ สิบห้าจุดสามศูนย์ เห็นไหมครับ เท่านี้ครับ อ่า แล้วถ้าเกิดเราอยากจะใส่ตรงนี้ล่ะครับ อยากจะใส่ตรงนี้ทำยังไง เราก็ กดตรงนี้อีกเหมือนเดิม เอาตรงนี้ครับลากมา สมมติเอาตรงนี้ลากมานะครับ แล้วเราก็กด บวกอีกทีนึง อ่า นะครับ มันก็จะมีสองจุดเลยไหมเห็นไหมครับ โฆษณาเราก็จะมีระหว่างคลิปอยู่สองจุด เห็นไหมครับ แต่ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าใส่มากก็ไม่ใช่สิ่งดี เพราะว่า คนจะเบื่อและรำคาญนะครับ อันนั้นผมแนะนำว่าใส่สัก อันสองอันพอ อ่ะสมมติว่าผมอันนี้ผมไม่เอาแล้วกัน ผมก็ไม่เอา ผมก็มาดูนะครับนาทีที่ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง ผมไม่เอา ไม่เอาทำไงครับ ไม่เอาก็ลบอะครับ เห็นไหมครับ ก็มา add break นาทีที่ เจ็ด นาทีห้าสิบเอ็ดวินาที เจ็ดนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีเนี่ยครับ ผมก็ลบออก เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะถูกลบออกไปแล้ว ตรงนี้ก็จะถูกลบออกไปแล้ว มันก็จะเหลือแค่ โฆษณาอันเดียวตรงนี้ ตอนนี้ครับก็เป็นการแทรกโฆษณาระหว่างคลิปได้แล้วครับ ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้เราอีกทีนึง เพราะว่าตอนเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะมีโฆษณาอยู่หัวเลย แล้วพอเล่นไปได้สักพักหนึ่งก็จะมีโฆษณากลางแทรกขึ้นมา ผมไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะครับ เพราะว่าทำบ่อยก็คนก็จะรำคาญ นะครับสำหรับคลิปที่มีความยาวเกิน สิบ นาทีสามารถแทรกโฆษณาเข้าไปได้นะครับ แต่ผมเท่าที่ผมลองดูบางโฆษณาก็ไม่ขึ้นนะ ก็ไม่รู้ว่า Youtube เขาทำยังไงนะครับ ก็ลองไปเพิ่มโฆษณากันดู ถ้าใครคิดว่าคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ย มีคุณภาพ แล้วคนก็อดทนที่จะดูของเราก็สามารถใส่โฆษณาเพิ่มเข้าไปได้ นี่ก็เป็นการเพิ่ม ช่องทางการหารายได้จาก Youtube อีกทางหนึ่งให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผมไม่การันตีนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นจริงๆหรือเปล่า นะครับ เพราะเท่าที่ผมลองดูมันก็นิดหน่อยอะครับ เหมือนแทบจะไม่เพิ่มเลยหรือว่าเพิ่มผมก็ไม่รู้อะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่า Youtube เขาคิด พวกนี้ยังไงนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดดำเนินการต่อนะครับ เพื่อเป็นการเซฟมันนะครับ อ่าเนี่ยครับอย่าลืมตรงนั้นทีนึงแล้วยังไม่เสร็จนะครับ ต้องกดตรงนี้ซ้ำอีกทีนึงนะครับ กดบันทึกซ้ำอีกทีนึง อ่าครับตอนนี้คลิปเรามันก็จะ ลองมาดูกันซิว่ามันเป็นยังไงหน้าตา นะครับ เรามาดูหน้าตาคลิปกันเราดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ อ้าวลองดูซิเนี่ยเห็นไหมครับ ดอกเบี้ยผิดนัดชำระบ้านอ่ะผมคลิกเข้าไป
เราจ่ายดอกเบี้ยผิดนัดชำระแค่ห้าสิบเจ็ดบาท
นะครับ
แต่ในขณะที่ของเดิมผิดนัดชำระ
อ่าเนี่ย
สามสิบวันเท่ากัน
มันปกติมันจะมีเหลืองๆอยู่แถวๆนี้ครับทำไมคราวนี้มันไม่ขึ้นหรือว่ามันเพิ่งทำ
แต่จ่ายดอกเบี้ยถึงสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท เข้าใจหรือยังครับว่าธนาคารไทยทำไมถึงรวยมาก
ก็ไม่ทราบน่าจะเป็นน่าจะเป็นเพราะว่าเพิ่งทำมากกว่านะครับเพราะว่าสังเกตดูคลิปที่มีโฆษณาแทรกเนี่ย
พอรู้หรือยังครับเพราะสาเหตุแบบนี้แหละครับก็ถึงรวยมากครับเพราะว่าเขาคิดดอกเบี้ยตั้งแต่ต้น
มันจะมีเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองดูอีกทีดิมีไหม
ตั้งแต่ต้น
ลองดูคลิปอื่นซิมีไหมเอ่ย ที่มีโฆษณาแทรก
ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ก็ข้าม
เอ๊ะทำไมของผมมันไม่โชว์วะ
ข้ามไปเสร็จปุ๊บตรงนี้
อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ เท่าที่เราเห็นจะเป็นขีดเหลืองๆเหลืองๆตรงนี้ครับ
ครับก็สำคัญหน่อยก็ใส่ตรงนี้ครับ
มันคือโฆษณาแทรกเนาะ
ก็ใส่ชื่อเว็บไซต์เข้าไปทั้งหมดเนี่ยครับ
ก็ขอจบการรีวิว
อันนี้ไม่มีเอช เอส
การ
เอช ที ที พี ก็ตามที่เขา
แทรกโฆษณาในคลิปของ Youtube แต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ ไม่เคยพูดเลย ขอพูดกับคนอื่นเขาบ้างแล้วกันครับ ขอกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ